การต้มเบียร์หรือการยกถังเบียร์ดู๋ๆ นะครับ มันก็เฮ็ดให้ปวดหลังได้นะครับ มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาแนะนำร้านนวดนะครับ หรือว่าร้านรักษาสุขภาพแพทย์แผนจีนและแผนไทยนะครับ นี่แหละครับ เข้ามาเขาก็จะให้เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดออก ชุดมันสกปรกนะครับ แล้วก็ฝากไว้ในตู้นี้นะครับ นี่ก็เป็นมีคอร์สนะครับ การรักษาทั้งแผนจีนแผนไทยนะครับ มีฝังเข็ม มีนวด มีครอบแก้ว มี โอ้ หลายอย่างนะครับ ไปถามเขาเอานะครับ ผมก็จำบ่ได้ตอนนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นห้องที่เพิ่นใช้รักษานะครับ เพิ่นเบื้องต้นเพิ่นก็ถามอาการนะครับ ว่ามึงเป็นหยัง มึงปวดหม่องใด มึงปวดย้อนหยัง มึงไปเฮ็ดหยังมานะครับ นี่ก็เป็นการรักษาแบบครอบแก้วนะครับ นี่คือปวดหลังนะครับ ปวดหลัง โอ้ ตกหมอนหรือจั่งใดนี่แหละนะครับ แล้วก็ปวดหลังแฮงนะครับ เขาครอบแก้วให้ แล้วก็นวดคลายเส้นนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นการ นี่นวดคลายเส้น โอ้ เจ็บคัก โอ้ นี่นะครับ โอ้ คุณหมอเห็นตัวน้อยๆ ที่บ่แม่นธรรมดานะครับ แฮงหลายขนาดนะครับ โอ้ โคตรติดเจ็บขนาด บรรยากาศคลินิกก็ประมาณนี้นะครับ วิวสวยงามอยู่นะครับ หลังจากเพิ่นครอบแก้วแล้วนะครับ เพิ่นก็นวดคลายเส้นให้นะครับ อันนี้ก็จัดไปนะครับ มีจัดกระดูกให้พร้อมนะครับ
ฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง
โอ้ สรุปก็คือดีครับ รอบหน้าสิมาฝังเข็มต่อนะครับ แต่ว่าหมอเพิ่นสิมาได้เดือนละเทื่อว่าซั่นนะครับ ก็เลยต้องจองคิวจักหน่อยนะครับ อันนี้คุณผู้จัดการร้านนะครับ คุณหมอแพนนะครับ โอเอ็มดีคลินิกขอนแก่น คลินิกเพิ่นก็ตั้งอยู่ข้างสำนักงานกรรมการสิทธิ์ขอนแก่นเลยนะครับ กรรมการสิทธิ์ก็เพิ่งมาตั้งคือกันครับ ก็ไปร้องเรียนได้ครับ ถ้ามีเหตุการณ์ถูกละเมิดสิทธิ์นะครับ ไปใช้สิทธิ์ของประชาชนครับผม จัดไป